นี่คือเสียงที่ไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช้ไมค์อะเสียงก็จะอย่างนี้เลย แล้วถ้าเราต่อไมค์ล่ะเสียงจะเป็นยังไงมาดู
และนี่คือเสียงที่ติดตั้งไมค์ไร้สายเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ เสียงชัดกว่าเมื่อกี้นี้ไหมและนี่ก็คือประโยชน์ของการติดไมค์ไร้สายนั่นเอง วันนี้ก็เลยมีตัวนี้มานำเสนอค่ะ ก็คือไมค์ Boya mini นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยดีไซน์ดีมากเลยนะคะ แล้วก็พกง่ายมันเล็กมากเลย และที่สำคัญตัวนี้ช่วยในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนได้ดีเลย เป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ นี่คือโหมดปกตินะคะ เป็นเสียง original จาก Boya mini ตัวนี้เลย เสียงเป็นไงบ้างคะ คมชัดไหม ตัวนี้นะคะเขาเคลมว่าเป็นเสียงแบบ ซี ดี ด้วยนะคะ และเราจะมาทดสอบการตัดเสียงรบกวนของ Boya mini กัน ตัวนี้นะคะ ให้การตัดเสียงรบกวนมาถึงสามเลเวลเลย ตอนนี้นะคะก็เป็นเลเวลปกตินั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการตัดเสียงรบกวนกันนะคะ เริ่มจากเสียงถนนเลย กดปุ่ม เอ็น อาร์ ที่ตัวส่งสัญญาณค่ะ สถานะไฟเป็นสีเขียวนะคะ ตอนนี้อยู่ในโหมดของการตัดเสียงรบกวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยเสียงต่างกับเสียงปกติเมื่อกี้นี้หรือเปล่า ตอนนี้ก็ยืนอยู่ข้างถนนนะคะ ซึ่งก็จะมีเสียงรถเนี่ยสัญจรอยู่เรื่อยๆเลย แต่นี่ก็คือคุณภาพของการตัดเสียงรบกวนของ Boya mini ค่ะ แล้วจะบอกว่าตอนนี้นี่ก็คืออยู่ใกล้ที่ก่อสร้างด้วยนะคะ มันก็จะมีเสียงแบบเจาะเสียงอะไรพวกนี้นะ ทุกคนได้ยินเสียงเจาะเสียงอะไรพวกนี้กันไหมคะว่ามันแบบรบกวนหรือเปล่าเพราะนี่คือโหมดของการตัดเสียงรบกวน และ Boya mini เนี่ยเขามีโหมดตัดเสียงรบกวนถึง สาม ระดับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นระดับแรกนั่นเองนะคะ ให้เรากดที่ตัวรับสัญญาณที่ติดกับมือถือค่ะ หนึ่ง ครั้ง และนี่ก็จะเป็นเลเวลหนึ่งนะคะของการตัดเสียงรบกวน เดี๋ยวเรามาเพิ่มเป็นเลเวลสองกัน และนี่ก็เป็นเลเวลสองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เสียงต่างจากเมื่อกี้นี้ไหม ต่อไปเลเวลสาม คลิกเพียงแค่หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนเลเวลต่างๆนั่นเอง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเลเวลสามแบบเลเวลสุดแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ มีความแตกต่างกับโหมดธรรมดาทั่วไปหรือเปล่า ถ้าเราอยากจะกลับมาใช้โหมดปกติเนี่ยแล้วก็ให้เรากดกลับไปอีกแค่หนึ่งครั้งค่ะ นี่นะคะก็กลับมาอยู่ในเลเวลหนึ่งเรียบร้อยแล้ว เป็นไงกันบ้างคะสำหรับประสิทธิภาพของการตัดเสียงรบกวนตัวนี้ บอกเลยนะว่าทำคอนเทนต์ข้างนอกแบบนี้โหมดตัดเสียงรบกวนเป็นอะไรที่แบบน่ามีไว้มากค่ะ